I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My
สวัสดีครับพบกับผม CNP เช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับก็เช่นเคยนะครับ4คู่เน้นๆที่จะไปขอกันให้เพื่อนน้องได้รับฟังนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจเว็บไซต์แทงบอลดีๆนะครับมีชื่อว่า Warp Ufa นะครับผมฝากไว้มีขั้นต่ำถอนขั้นต่ำ100 รวดเร็วมั่นคงปลอดภัยทันใจแน่นอนนะครับช่องทางการสมัครอยู่ตรงลิงก์ตรงคอมเมนต์อันแรกนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจลองสมัครกันดูได้นะครับ 10-20 บาทก็ลองสมัครกันได้เพราะว่ามันฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับผมก็เมื่อวานนะครับอย่างผมก็อยากจะร้องไห้จริงนะเมื่อวานก็คือพรีเมียร์ลีกนี่คือผมก็แบบ คิดว่าบอลรองมันน่าจะมานะครับแต่ปรากฏว่าคู่แรกนะครับผมลองลีดมานะครับปรากฏว่าลีดนี่ก็แพ้กับแมนยูไนเต็ดไป2-4นะครับก็คือลีดตีเสมอไป2-2แล้วผมก็ว่ามันก็น่าจะจบแค่นั้นนะครับแต่ว่าปรากฏว่าแมนยูก็ฮึดสู้นะครับผมก็ชนะไปทางด้านของคู่ที่2เนี่ยวางเลสเตอร์นะครับปรากฏว่าเลสเตอร์นี่ก็แพ้กับวูฟแฮมตันไป2-1นะครับส่วนทางด้านของคู่ที่3เนี่ยคู่นี้โคตรมั่นใจเลยครับแต่ปรากฏว่าเซบีย่าเนี่ยเสมอกับเอสปันยอนไป1-1นะครับเขาจะไม่เอาแล้วนะครับแชมป์ลาลิก้าเนี่ยบอกเลยว่าเซ็งนะครับผมส่วนคู่ที่4เนี่ยวางเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดก็เอาชนะมายาก้าไปได้2-1นะครับผมก็วันนี้นะครับ4คู่นะครับเราจะไปลุยกันที่กัลโช่เซเรียอานะครับคู่แรกนะครับกายารี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับฟอร์มการของสุดของกายารี่เนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเอมโปรีมัน1-1ในศึกเซเรียอานะครับทางด้านของนาโปลีเนี่ยชนะ3เสมอ2นะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับ FC บาร์เซโลนาไป1-1ในศึกยูโรปาลีกนะครับผม เจ้าถิ่นกายารี่นะครับผลงานในบ้าน5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้1นัดเท่านั้นฟอร์มก็เรียกได้ว่ายังขาดความสม่ำเสมอนะครับในขณะที่นาโปลีเนี่ยช่วงหลังนี้เริ่มทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับแถมเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ก็เพิ่งบุกไปเสมอกับบาร์เซโลนามาก็บ่งบอกถึงคุณภาพของพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็เลยราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ทีมเยือน อย่างนาโปลีเนี่ยเป็นฝ่ายบุกมาต่อ1ลูกนะครับเกมนี้ผมแนะนำให้อยู่ฝั่งรองดีกว่านะครับเพราะว่านาโปลีเนี่ยอยู่ในช่วงทำศึกหนักบอลยุโรปกลางสัปดาห์นะครับเกมนี้น่าจะมี rotation นักเตะอยู่บ้างนะครับแถมสัปดาห์หน้านี้ต้องเฝ้าบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาในเลกที่2อีกด้วยเกมนี้อาจจะต้องหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามอย่างแน่นอนแถมเจ้าถิ่น อย่าง กายารี่เนี่ยช่วงหลังเล่นเหนียวแน่นขึ้นนะครับดูทรงเกมนี้น่าจะยื้อได้นะครับดังนั้นมองว่าอยู่รอง ดีกว่านะครับผมเกมนี้รองแกลี่ผมเชื่อว่าเอาอยู่นะครับคู่ที่2นะครับผมโบโลญญ่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียฟอร์มหลังสุดของโบโลญญ่าเนี่ยเสมอ1แพ้3นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับลาซิโอไปถึง0-3ในศึก เซเรียอานะครับผม ตัวทางด้านของสเปเซียนะชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับฟิออเรนติน่าไป1-2ในศึกเซเรียอานะครับ ก็ถ้าเทียบฟอร์มโดยรวมกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าสเปเซียผู้มาเยือนเนี่ยดูดีกว่านะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะเป็นฝ่ายแพ้กับคู่แข่งมาแต่นั่นคือความปราชัยหนแรกในรอบ 5 นัดเลยทีเดียวนะครับยิ่งวันนี้เจอกับคู่แข่งที่ผลงานนี่แย่กว่าชัดเจนบอกได้เลยว่าทริปเยือนคราวนี้หวังถึง3แต้มเต็มได้เลยนะครับที่มั่นใจขนาดนี้ครับก็เพราะว่าเจ้าบ้านก็คือโบโลญญ่าที่ผลงานย่ำแย่แบบต่อเนื่องการันตีได้จาก 5 นัดหลังสุดนอกจากจะไม่ชนะใครแล้วยังแพ้กับคู่แข่งไปมากถึง 4 นัดเลยทีเดียวและที่แย่ไปมากกว่านั้นก็คือสภาพทีมที่ต้องมาขาด2ตัวผู้เล่นตัวหลักที่ติดโทษแบนไปนะครับดูทรงแล้วนัดนี้น่าจะสู้ยากหน่อยนะครับและด้วยราคาที่เปิดมาให้โบโลญญ่าต่อปอปอแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไม่ควรยุ่งด้วยประการทั้งปวงนะครับเกมนี้เข้าข้างบอลรองมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่านะครับเกมนี้ลองสเปเซียเชียร์ต่อเนื่องได้เลยนะครับเพื่อนๆลุยคู่ที่2นะผมลาลิก้าสเปนครับเซลตาบีโก้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลบันเต้นะครับฟอร์มล่าสุดของเซลตาบีโก้เนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับล่าสุดก็เสมอกาดิสไป0-0ในลาลิก้านะครับส่วนด้านของเลบันเต้เนี่ย ชนะ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดก็ชนะแอตมาดริดไป1-0ในศึกลาลิก้านะครับเซลตานี่เล่นเกมเหย้าได้ดุดันนะครับหลังจากเก็บชัย3นัดรวดยิงรวมกันแล้ว7ลูกและเก็บชัยเหนือทีมมาตรฐานใกล้เคียงหรือต่ำกว่าไม่ว่าจะเป็นเอสปันยอนโอซาซูน่าและลาโยโปเยกาโนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เลเวนเต้จะรอดกลับออกมาคงยากนะครับจริงอยู่ที่สามารถเอาชนะแอตมาดริดได้แต่ว่าคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วนะครับรวมถึงแรงจูงใจก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับเนื่องจากมีแต้มตามหลังโซนปลอดภัยถึง10แต้มนอกจากนั้นทางบอลของเซลตาบิโก้นี่คมกว่าเยอะนะครับเมื่อเปิดบ้านเอาชนะเลเวนเต้ถึง3จาก5ครั้งที่พบกันนะผมดังนั้นมองภาพรวมแล้วเลือกเชียร์บอลต่อในราคา 0.75 เชื่อว่าเซลตาบิโก้จะบทชนะไม่ยากนะครับผมลุย คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับกอสเตเป้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซารายนะครับฟอร์มนัดหลังสุดของกอสเตเป้เนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับฮาตาสปอร์ไป1-2ในตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับส่วนด้านของกาลาตาซารายเนี่ยเสมอ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับคายซิริสปอร์ไป1-1ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับผม ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของเจ้าถิ่นกอสเตเป้นะครับในการทวงคืน3คะแนนกลับคืนอีกครั้งหลังพลาดท่าแพ้มาแทบทุกครั้งในการพบกันนะครับอย่างไรก็ดีนะครับสถานการณ์หนีตายทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มโชว์ฟอร์มดีขึ้นมาบ้างแม้ว่า2เกมท้ายจะปาชัยรวดแต่ว่า4เกมลีกก่อนหน้านั้นสามารถกำชัยรวดเช่นกันนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสอดคล้องกับกาลาตาซารายเนี่ยที่ ฤดูกาลนี้นี่แย่กว่ามาตรแย่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ไหนนะครับผม แล้วก็บวกกับศักยภาพของนักเตะรุ่นเก่าที่แบกทีมแบบแทบหลังหัก ส่วนดาวรุ่งนี่ก็ดันขึ้นมาแทบจะฝากความหวังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฟอร์ม 6 เกมลีกหลังสุดจึงหาชัยชนะไม่เจอและแพ้ไปถึง 4 ครั้งเลยนะครับ มองแล้วการเปลี่ยนโค้ชก็อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทแล้วก็ภาพรวมต่างๆเนี่ยเกมนี้นำให้ถือหางเจ้าถิ่นนะครับ เชื่อว่ากินนิ่มสบายแน่นอนนะครับ เกมนี้ขอวางกอสเตเป้เฮลั่นซอยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่นับ4คู่เนี่ยไปนะครับ ก็เรียกว่าการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับผมลองสมัครกันดูได้นะครับผมช่องทางการสมัครนะครับ อยู่ที่ลิงก์ ตรงคอมเมนต์อันแรกนะครับ ส่วนลิงก์อันที่2เป็นไลน์แอดส่วนตัวนะครับ ที่แจกทีเด็ดฟุตบอลทุกวันนะครับ ร่วมกันพูดคุยกับผมได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันนะจ๊ะลุย